แล้วอิงโกะมีแบบว่าฉายาวัยเด็กอะไรอย่างงี้ไหมที่เขาเรียกกัน
แสบขนาดนี้
จะมีสองฉายาเด็กสุดๆเลยจะเป็นแม่นางกิ๊บช่วย
เฮ้ย มายังไงครับฉายานี้คือยังไง
อะไร อะ
อะไรวะ
ที่มาที่ไป
ตอนเด็กๆอ่ะแม่บอกว่าเวลาตอนตกเย็นใช่ไหมคะในหมู่บ้านจะแบบเป็นตลาดแล้วก็แม่จ้างป้าคนหนึ่งเลี้ยงหนูแล้วแม่ออกไปทำงานแล้วเขาป้าคนนี้ก็จะพาหนู
อ่า
เข็นไปรอบตลาด
อ่า
แล้ว ผมไม่ค่อยขึ้นตอนเด็ก
อ๋อ
ผมไม่ค่อยขึ้น
ๆเขานึกว่าเป็นเด็กผู้ชาย
เออ
แล้วกิ๊บช่วยคืออะไร
เออ
เอาก็กิบติดกิ๊บ
อ๋อ ไม่รู้ว่าช่วยเอาไว้
ติดกิ๊บไม่รู้ก็
อ๋อ
แบบเป็นเด็กผู้หญิง
อ๋อ อ๋อ
แต่ละเรื่องนี่คือแบบ
ตอนแรกนี่นึกว่าเป็นภาษาอะไรสักอย่างกิ๊บช่วยกิ๊บช่วย
นึกว่าอยู่วงเกอรี่เบอรี่
ใช่แล้วก็
กิฟซี่กิฟซ่ากิฟชู
ฉายา
อีกอันนึงเรียกว่ากระปุกตั้งฉ่ายเด็กไงป้อมๆอ่ะแล้วแบบเป็นมัดๆอะเข้าใจปะ
อ๋อเป็นกระปุก
อ๋อ
แล้วพอมัดผมขึ้นข้างบนแล้วมันแบบเป็นกระปุก เขาก็เรียกว่ากระปุกตั้งฉ่าย